รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ แชมป์ของเราคุณนิ้งนะครับผม อยู่ในสถานการณ์ที่บอกเลยว่าอันตรายมากเพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายของเธอแล้ว พร้อมไหมครับคุณนิ้ง
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับหมดหน้าตักคุณนิ้งครับ รวมกับอีก 2,000 จากคุณคิวนะครับเป็น 4,000 ตรงกลาง โอกาสตีเสมอแต่เป็นโอกาสสุดท้ายของแชมป์ของเราดึงกลับมาได้เสมอกันที่ 4,000 หรือคุณคิวจะสามารถคว้าแชมป์จากเธอไปได้ และเก็บเข้ากระเป๋าไป 8,000 Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ขึ้นรูปมีดสั้นและคดด้วยดินน้ำมัน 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 ขึ้นรูปมีด
ปิดกั้นค่ะ
ปิดกั้น ถูกต้องครับผม ขึ้นรูปมีดสั้นและคดด้วยดินน้ำมันนั่นก็คือการปั้นมีดสั้นที่มีความคดก็คือกริดนั่นเองปั้นกริด ปิดกั้นกลับมาเสมอที่ 4,000 ครับ แชมป์เราไม่ยอมนะครับผมไม่ยอมจนตอนนี้ตีเสมอกันได้แล้วอยู่ที่คุณคิวแล้วครับตอนนี้เพราะคุณเสมอกันอยู่ที่ 4,000 เท่ากัน
2,000 ครับ
มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางใครได้ไปคนนั้นขึ้นนำ 6,000 ต่อ 2,000 แต่ถ้าหลุดไปด้านหลังหรือกลับมาให้ผมแน่นอนข้อหน้าหมดหน้าตักคู่ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ เมื่อไหร่จะมา
ครอบงำค่ะ
ครอบ
งำ
งำ ถูกต้องครับ
ไวมากๆ
ไวจริงๆทั้งคู่เลย
โอ้โห
ภาพแรกนะฮะเมื่อไหร่จะมาใครกำลังรออยู่ควายกำลังรอก็คอควายแล้วก็รอคอรออใส่บอใบไม้จากภาพที่2เข้าไปเป็นครอบนะฮะและภาพที่3เป็นคำว่ารำนะฮะจากภาพรำแต่ภาพสุดท้ายรอเรือเปลี่ยนเป็นงองูรำกลายเป็นงำครอบงำ 6,000 ต่อ 2,000 ครับแชมป์
แชมป์กลับมาครั้งนี้นี่แบบว่าเต็มที่เลยนะคะ
เต็มที่เลย
คุณคิวคุณ
โอ้โห
ประมาทไม่ได้เลยนะคะ
ต้องมาดูกันเพราะว่าตอนนี้คุณคิวเหลือ 2,000 แชมป์จากหมดหน้าตักเมื่อกี้นี้กลับขึ้นมานำ 6,000 ต่อ 2,000 เรามาดูกันว่าคุณคิวจะสู้ยังไงฮะ
1,000ก่อนครับ
แบ่งนะ
ครับผม
ไม่วัดนะ
ยังไม่วัดครับ
ยังไม่วัดนะไม่ไหวโอเคครับผมมาฮะรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
หย่อนก้นลงเก้าอี้เดี๋ยวนี้นะ นักร้องพาราดอก หย่อนก้นลงเก้าอี้เดี๋ยวนี้นะ นักร้องพาราดอก หย่อนก้นลงเก้าอี้เดี๋ยวนี้นะ นักร้องพาราดอก หย่อนก้นลงเก้าอี้เดี๋ยวนี้นะ นักร้องพาราดอก หย่อนก้นลงเก้าอี้เดี๋ยวนี้นะ
มาแล้วค่ะเบอร์ 7 ค่ะ
แชมป์ครับ
หน้าตั้งค่ะ
หน้าตั้ง วินาทีสุดท้าย
โอ้โหสายหน้าเลยค่ะเบอร์7
ถูกไหมคะ ถูกต้องครับผม
โอ้โห
หย่อนก้นลงเก้าอี้เดี๋ยวนี้นะก็คือการนั่งนั่นเอง นักร้องพาราด็อกซ์ก็คือคุณต้า นั่งต้าผลกลับหน้าตั้ง 7,000 ต่อ 1,000 ครับ
มาวินาทีสุดท้ายจริงๆเลยค่ะ
โอ้คุณคิว ต้องกัดฟันสู้แล้วสมาธิต้องมาเต็มนะฮะต้องอย่าตื่นเต้นไปกับตัวเลขของเรา หมดหน้าตักคุณคิวครับ 2,000 ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณคิวครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
หยาบคายค่ะ
เฮ้ย
หยาบคาย แชมป์สมัยที่2ครับ ภาพแรกน้องหยาดนะฮะหยาดทิพย์หยาดดอเด็กเปลี่ยนเป็นบอใบไม้ก็เป็นหยาบและก็ควายตัดวอแหวนออกไปเหลือแต่คำว่าคายเท่านั้นเองหยาบคายปิดจ็อบแชมป์สมัยที่2เงินรางวัลสะสมไปอีก 8,000 บาทครับ เกือบไปแล้วเกือบเสียแชมป์ให้กับคนคนนี้ไปแล้วสุดยอดจริงคุณคิวขอเสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณครับ
ใช่ โอ้สนุกมากค่ะขอบคุณค่ะมา โอ้โหตื่นเต้นแล้วเป็นคู่ที่ใช้รหัสเยอะมากตอนแรกนึกว่าจะเสียแชมป์ไปแล้วนะคะ
ใช่
โอ้โหคือเรียกได้ว่าจนจะหมดหน้าตักแล้วงัดขึ้นมาได้อีกไม่ธรรมดาจริงๆผู้หญิงคนนี้นะคะแต่ว่าแค่จะบอกว่าคนที่อยู่บนหมู่บ้านสตีลนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะฉะนั้นแล้วเตรียมตัวตั้งรับให้ดีนะคะแชมป์คะพร้อมแล้วก็แรนดอมกันเลยค่ะ เหมาะที่สุดไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะชื่อแกมค่ะ
คุณแกมผู้ที่ซึ่งโดนคุณนิ้งดับฝันเงินสตีลเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องค่ะ
นะคะกับคำว่าหน้าตั้งตอนนี้ตั้งใจลงไปเจอกับเธอหรือยังคะ
<laughs> ตั้งหน้าพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมสุดๆพร้อมสุดๆอ่ะปรบมือให้เธอค่ะ
สวัสดีครับคุณแกมครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทขายอุปกรณ์การแพทย์ค่ะ
อุปกรณ์ทางแพทย์เลยนะครับช่วงนี้น่าจะต้องกลับมาใช้กันเยอะ
นั่นน่ะสิคะ
นะครับอีกแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วย พร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
มาครับ Davinci สั่งให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรก Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
หลังยู ผลไม้คล้ายสละ หลังยู ผลไม้คล้ายสละ
คุณนี้ครับ
วีรกรรมค่ะ
วีรกรรมถูกต้องครับผม หลัง U นะ A B C D E F G นะฮะหลัง U ก็คือ V นั่นเองผลไม้คล้ายสละก็คือระกรรมวีรกรรม 12,000 ต่อ 8,000 ครับ โชว์เหนือโชว์เหนือ เมื่อกี้ที่ชมว่าเขาไวเราไวกว่าเที่ยวนี้ มาครับคุณแกมครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มาฮะรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง โอกาสตีเสมอของคู่ต่อสู้นะครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ มาครับคุณแกมครับ
จริยธรรมค่ะ
จริยธรรม ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะพี่นกจริยาหรือจริยานะครับภาพที่2ธงก็ทอธง
ค่ะ
ภาพที่3หมากเดินนะครับมีเรือ2ตัวก็รอเรือรอเรือแล้วก็ม้าก็เป็นธรรมเราได้ละแต่ว่าภาพสุดท้ายบอกตัดสระอาออกไปจากจริยาหรือจริยะก็เป็นจริยธรรมกลับมาเสมอกันที่ 10,000 ครับ อย่าลืมนะครับทั้งคู่ครับผม Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier รอคุณอยู่ทั้งคู่เลยใครได้ 5 สมัยคนนั้นรับไปเลยบอกเลยว่า Air Carrier X Inverter Plus รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Plus ไปด้วยความประหยัดแน่นอนใช้แอร์ทั้งวันก็ต้องมีการประหยัดกันหน่อยนะฮะอันนี้บอกเลยว่าประหยัดสูงสุดกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับสูงสุด 3 ดาวและจบท้ายด้วยเดือนนี้ Air Carrier เขามีแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟนะครับผมรับค่าไฟฟรี 2 เดือนนะครับเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ครับตอนนี้กลับมาเริ่มกันใหม่เสมอกันที่ 10,000 นะฮะยังไม่ได้เสียให้ใครเลยสบายๆมาครับคุณนิ้งสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 มารวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 2 พยางค์2 พยางค์ รหัส เสียงมาครับ
ให้อสรพิษคุณภาพเยี่ยมแก่ฉันได้ไหม ให้อสรพิษคุณภาพเยี่ยมแก่ฉันได้ไหม ให้อสรพิษคุณภาพเยี่ยมแก่ฉันได้ไหม
เบอร์ 11 กดแล้วค่ะ
ให้อสรพิษคุณภาพเยี่ยมแก่ฉันได้ไหม
คุณแกมครับ
ของดี
ของดีถูกต้องครับ ให้อสรพิษคุณภาพเยี่ยมแก่ฉันได้ไหมก็เหมือนการขออะไรของงูใส่งองูเข้าไปเป็นของคุณภาพเยี่ยมก็คือดีนั่นเอง ของดี 12,000 ต่อ 8,000 ครับ อ่ะตอนนี้แชมป์เราถูก ขึ้นนำอีกแล้ว
2,000ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางโอกาสตีเสมอของแชมป์นะครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณแกมครับ
แวดวง
แวดวง ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของแอร์ก็ตั้งสระแอร์ไว้ภาพที่2นะครับเป็นการวาดก็คำว่าวาดเอามาใส่ไว้ภาพที่3เป็นภาพของการวางส่วนภาพสุดท้ายเขาบอกพ่อของผมเป็นลูกคนเดียวไม่มีอา ก็ตัดสระอาออกไปทั้งสิ้นจากวาดกับวางก็เหลือแวด แล้วก็วงนั่นเอง แวดวง 14,000 ต่อ 6,000 ครับ คุณนิ้งครับอีกรอบครับ
1,000ค่ะ
1,000 มาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับถ้าเกิดคุณนิ้งดึงกลับไปได้จะขึ้นตามที่ 7,000 ต่อ 13,000 นะครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ นี่ครับ
ผ้าถุงค่ะ
ผ้าถุงถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของจรวดที่กำลังพุ่งขึ้นไปนะก็พุ่งแต่ภาพที่สองน้องยายาหญิงนะฮะหรือชื่อจริงรัฐาแต่ภาพสุดท้ายไม่เอาระนะครับก็เลยเหลือแต่ถาพุ่งถาผ้าถุง 7,000 ต่อ 13,000 ครับ ตอนนี้นะครับตามขึ้นมาแล้วที่ 7,000 ในขณะที่คุณแกมเหลือ 13,000 ครับคุณแกม จะสู้เท่าไหร่อยู่ครบเลยเนี่ย 20,000 ตอนนี้
2,000ก่อนค่ะ
2,000 ก่อนแน่มารวมกันเป็น 4,000 ตรงกลางครับ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ 4 พยางค์4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์2กดแล้วค่ะ
เบอร์2
เช่นเคยเชิญเลยค่ะ
หุนหันพลันแล่นครับ
หุนหันพัน แล่น รับอีก 2,000 ครับ ปีนักสัตว์ของหมูก็คือกุลกุลทำอะไรกุลหันภาพที่2เขาบอกว่ากอไก่เปลี่ยนเป็นหอหีบก็เลยกลายเป็นหุนหันภาพที่3นะสายพันโยเยไปหมดก็พันและภาพสุดท้ายเป็นภาพเคลื่อนไหวของเรือที่กำลังแล่น หุนหันพันแล่นสุดยอดครับ แจกไปแล้วแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับผม 11,000 อยู่ที่คุณแกม 5,000 อยู่ที่คุณนิ้งรวมกัน 16,000 สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2 พยางค์2 พยางค์ รหัสภาพมาครับ3 2 1
เนี่ย ตรึงตราใจตั้งแต่รูปรหัสแรกไง
ภาพแรกคือภาพของน้องเชียร์
เชียร์ค่ะ
แต่ภาพที่สองคุณจะเห็นว่าเป็นภาพวาดเป็นภาพการ์ตูนนะครับที่ช้างเป็นทหารเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนชอช้างเป็นทอทหารแทน
ค่ะ เลยเป็นเทียร์
ก็เลยกลายเป็นเทียและภาพสุดท้ายภาพของการปักก็เป็นเทียปักถักเปีย Davinci ขอขึ้น 4,000
โอ้โห
รู้สึกว่าหลายครั้งมากๆนะครับผมที่สาวสวยคนนี้ออกมาเป็นรหัสของเราทีไรจะทำให้อึ้งกันทั้งสตูดิโอ
ค่ะไม่รู้ว่านำโชคหรือนำอะไรมาให้นะคะ
นำโชคให้ Davinci ไง
อ๋อนำโชคให้ Davinci
คุณอยู่ฝั่งเราคุณต้องนำโชคให้เรา
สับขาหลอก
สับขาหลอกสับไปสับมาตอนนี้นั่นไงคุณนิ้งยืนมองหน้าผมเงี้ย เหลือ 3,000 แล้วใช่ไหมขอ recheck ใช่ค่ะเหลือ 3,000 ส่วนคุณแกมยังเหลือ 9,000 รวมกันยังมีถึง 12,000 ให้เก็บรักษาได้แต่ก็ต้องสู้กันมาแบบอัตโนมัติก่อนครับคนละ 2,000 ตรงกลาง และนั่นแหละ ทำให้คุณนิ้งเหลืออยู่ 1,000 สุดท้ายอีกแล้ว 4,000 นี้ถ้าเกิดคุณนิ้งแชมป์ของเราดึงกลับมาได้ครับกลับขึ้นตามที่ 5,000 ต่อ 7,000 ถ้าไม่ได้เหนื่อย เหนื่อยแน่นอน และจะยิ่งเหนื่อยโดยเฉพาะถ้าคุณแกมได้ไป 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 6 พยางค์ 6 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณนี้ครับ
ทศพล หิมพานต์
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ภาพแรกและภาพที่2เป็นภาพของพี่พลนันทเสถียรหรือพลนั่นเองนะครับถ้าเกิดนับทั้งหมดก็มีอยู่10 พลก็คือทศนะฮะทศและพลก็ทศพลส่วนภาพที่3นะครับคือภาพของเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ภาพสุดท้ายเขาบอกไม่เอาเม็ดมะม่วงก็เลยเหลือแต่หิมพานต์เป็นทศพลหิมพานต์ครับผมกลับมาครับ 5,000 ต่อ 7,000 ครับ ยังไม่จบแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับผมแต่เวลาก็บังคับให้เราต้องจบอีกแล้วสำหรับวันนี้ จบอีกแล้วในเวลาที่มันแบบ กำลังนั่งลุ้นกันแบบว่านะสุดๆใช่ไม่เป็นไรง้างเอาไว้แล้วเดี๋ยวกลับมาเอาใจช่วยทั้งสองท่านกันต่อครับผมวันนี้ผม
กำลังเข้มข้นเลยค่ะ
Davinci และทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นพระเอกในดวงใจของคนไทยหลาย ๆ คนค่ะ พี่จอนนี่แอนโฟเน่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห เจอกี่ครั้งกี่ครั้งพี่ยังดูหนุ่มแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้โห
<laughs> ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับหลายคนถามถึงกันนะครับว่าจอห์นนี่แอมเพิลเมื่อไหร่จะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เป็นสูตร 3 เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามินพวกเรานี่โหโดนทั้งมลภาวะ โดนทั้งความเครียด
ค่ะ
อาหารการกินก็เกี่ยวนะครับ
ใช่
ทำให้ผมนั้นหลุดร่วงและผมบางเมื่อไหร่เนี่ยปกติอายุประมาณ 40 แต่ถ้าเกิดว่าหัวไปหมดเนี่ยดูง่ายๆเหมือน 70 เลยนะฮะเพราะว่าอายุจะดูเยอะทันทีเลยถ้าเกิดผมไม่มี
จริงค่ะ โอ้ต้องจัดเลยนะเนี่ย
นอกจากผมแล้ว
ค่ะ
คิ้วก็สำคัญนะครับ
โอ้จริงด้วย
เพราะลองสังเกตดูดิครับว่าคนที่อายุเยอะๆเนี่ยคิ้วเขาจะบาง
อะฮะ
เพราะฉะนั้นไปป้ายคิ้วได้ด้วย ทั้งคิ้วหนวดผม ทำได้หมดเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องจัดค่ะ
ครับสำหรับโปรพิเศษในวันนี้เป็นสูตร 3 เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามิน 2,490 บาทเท่านั้นครับ
โอ้โหคุ้มจริงๆค่ะ
มาให้พิเศษเลยได้ทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
มั่นใจคูณ 3สำหรับจอห์นนี่แอมเพิลโทรได้เลยครับที่ 021131666 ครับผม ทาง Line ID นี่ก็ @johnny หรือ Facebook ก็คือ Johnny Thailand นอกจากนั้นแล้วผมยังเสริมความมั่นใจเข้าไปอีก ผมขอบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าใช้เซตนี้แล้วไม่พอใจผมยินดีคืนเงินให้ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะครับว่าท่านต้องทาทุกวันนะครับ เช้าหรือเย็น แล้วก็วิตามินก็ต้องทานทุกวันด้วย เป็นเวลา 2-3 เดือน ถ้าไม่พอใจอย่างที่ต้องการ ผมยินดีคืนเงินให้ทุกบาท อย่ารอช้าเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เป็นสูตร 3 เพื่อความมั่นใจ มีทั้งจอห์นนี่แอมเพิลแชมพูและวิตามิน 2,490 บาท สั่งได้เลยนะครับทาง
ค่ะ
Line ID นี่ก็ @johnny หรือ Facebook ก็คือ Johnny Thailand โทรได้เลยครับที่ 021131666 ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จอนนี่มากเลยนะคะที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเราในวันนี้ถ้าอย่างนั้นเราลาคุณผู้ชมกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ